สวัสดีครับคุณไกร
สวัสดีครับพี่ตั้ม
โอ้ เรื่องของลูกผีฮะคุณไกรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเล่าว่ายังไงบ้างครับเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่า เชิญนะ
ครับผม ครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอสวัสดีเพื่อนๆ The Shock ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ตั้มอีกครั้งครับผม
ครับ สวัสดีจ้า
งั้นผมเริ่มเลยนะครับ
ครับ
คือว่าผมพอดีผมได้รับฟังมาจากเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนเพื่อนคนนี้ครับเป็นเพื่อนที่ เคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมเลยครับ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็
อืม
พอ จบม หก ต่างคนก็ต่างแยกย้ายครับคือ แต่ละคนก็จะมีมหาลัยของแต่ละคนที่เขาอยากไปเรียนใช่ไหมก็คือไม่ได้เจอกันเลย
เออ
ครับผมแล้วเพื่อนคนนี้ครับชื่อชื่อปุ้ย
ปุย
ครับ อ่าเขาก็ย้ายไปทั้ง ครอบครัวเลยไปทั้งพ่อทั้งแม่เขาเลยส่วนผมก็ยังอยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วก็หางานทำอยู่ที่เดิมในจังหวัดภาคตะวันออก ที่หนึ่งครับ
อือฮึ
ทีนี้ หลังจากที่แยกย้ายกันไป นานจนผมลืมเพื่อนคนนี้ไปเลย แล้วก็ อยู่ๆเพื่อนคนนี้เขาก็กลับมา กลับย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดเดิมเลยที่เขาย้ายไปอะครับ
ครับ
ครับแต่มาครั้งนี้คือ ผมก็ได้มาเจอกัน ที่ตลาดแต่ว่า พอเห็นแล้วคือยังคุ้นๆหน้าอยู่แล้วตอนนี้ ด้วยความที่เขาผมเขาเหมือนแบบ
ผม
โกนมาแล้วแล้วก็เริ่มมีผมขึ้นนิดๆแล้วก็คิ้วแบบ คิ้วก็เหมือนโดนโกนแล้วก็แบบมีขนคิ้วเริ่มขึ้นนิดๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ก็ทักทายกันนะครับ หลังจากนั้นก็ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน จนกระทั่งผมก็หลุดปากถามเรื่องครอบครัวเขาไปครับว่าเป็นไงบ้างมีเมียมีลูกยังอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เขาบอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาหาที่บ้าน ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวมานั่งดื่มด้วย
เออ
อะไรเงี้ยครับ
โอ้ชิล
ผมก็เห็นสีหน้าเขา ไอ้แบบสีหน้าเขาแบบเริ่ม ซีดลงซีดลงแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับก็เลยเอาโอเคงั้นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ สุดท้ายเขาก็มาก็มา มานั่งดื่มกันที่บ้านแล้วก็แบบ คุยให้ฟังเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกูไปเจอเรื่องแปลกๆมา
เออ
ปุ้ยเขาก็ได้เล่าให้ผมฟังครับว่ากูไปเจอเรื่องแปลกๆมาแล้วแต่กูจะเล่าให้มึงฟังว่ามึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่มึงนะ
ครับ
แต่กูเจอมาหนักอยู่ ทีนี้ เขาก็ได้เล่าย้อนไปครับหลังจากที่ แยกย้ายกันตอนที่ จบม หก นะครับเขาบอกเขาก็ไปเรียนมหาลัย
อืม
อีกที่หนึ่งครับ แล้วในระหว่างที่เรียนนะครับตอนปีสาม ปีสามแล้วทีนี้ก็ได้มี นักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งเขาเหมือนเขาย้ายโอนมาครับ ย้ายโอนมาเข้ากลางคัน อ่า ที่คณะของเพื่อนผมเนี่ยครับ ที่ชื่อปุ้ยอะครับ
อะฮะ ครับ
ซึ่งย้าย ย้ายมาแล้วก็อาจารย์ในคณะเขาก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนใหม่ย้ายมากลาง อ่า ย้าย
กลางเทอมอืม
โอนมานะ ให้เพื่อนๆเก่าที่นี่ต้อนรับด้วย แล้วก็คอยแนะนำด้วยเพื่อนใหม่ด้วยครับ ก็เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อส้ม
ส้ม
ครับ ซึ่งปุ้ยเองเห็นครั้งแรกแล้วก็เลยแบบ โอ้ ถูกชะตาก็คือแบบว่า
สวยไง
ขาวแล้วก็สวยระดับหนึ่งประมาณหนึ่ง
น่ารักเออ
ครับ แล้วก็ปุ้ยเห็นแล้วก็แบบว่าชอบเลย ทีนี้มันเหมือนโชคชะตาหรือยังไงไม่รู้อ่ะ ก็แบบเรียนกันไปเรียนกันมาก็ปุ้ยเนี่ยได้ชอบกับส้มจริงๆ
อา
ได้คบกันเป็นแฟนจริงๆอะครับ
ครับ
แต่ปุ้ยได้เล่าให้ผมฟังว่าส้มเนี่ยเขาจะมีบุคลิกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่มีใครคุยด้วยเขาจะเงียบ
อืม
และเขาเหมือนแบบจะยิ้มยากนิดๆ
ครับ
และผิวก็จะออกซีดๆนิดนึงในตอนที่มาเรียนเข้าเรียนใหม่อ่ะ ทีนี้หลังจากนั้นก็คบกันไปได้ระดับหนึ่งแล้วก็เรียนจบนะครับ เรียนจบก็ได้แต่งงานกันได้ใช้เป็นชีวิตครอบครัวกันนะครับ
อ้อ ครับ
ครับ ทีนี้ปุ้ยเนี่ยก็ได้ทำงานเลี้ยงดูครอบครัว
อะฮะ
ส่วนส้มก็มีงานของเขาอีกที่หนึ่ง
อะฮะ
ก็คือต่างคนต่างทำงานนะครับ ใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
แต่เรื่องของเรื่องคือ ปุ้ยได้เล่าให้ผมฟังว่าในระหว่างที่เป็นครอบครัวเนี่ย เอ่อ เวลาเลิกงานมากินข้าวกินปลาอะไรกันก็จะใช้ชีวิตตามปกติ แต่เวลานอนครับ หลังจากที่แต่งงานได้สักพักนึงแล้วอ่ะ เวลานอนตอนคืนเงี้ย ส้มจะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าชอบนอนสะดุ้ง
นอนสะดุ้ง
อ่า จะนอนสะดุ้งหรือไม่ก็นอนละเมอแบบละเมอเหมือนจะร้องไห้
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยครับ ทำ
อืม
แบบเหมือนผู้หญิงร้องไห้ค่ะคางครับ ซึ่งปุ้ยเองก็ตื่นนะครับ ตื่นก็ปลุกทุกที เขย่าตัวทุกที ส้ม ส้ม เป็นไร เป็นไร ฝันร้ายเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนแรกๆเลยที่ปุ้ยได้เล่าให้ผมฟังนะบอกว่าแรกๆคือคิดว่าเขาคงเหนื่อย เหนื่อยงานหรือไม่อาจจะฝันร้าย
อือฮึ
ครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น มันจะเป็นบ่อย เป็นบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น บางครั้งก็จะละเมอแบบว่า ยายา เอ่อ ยาหนู อะไรอย่างเงี้ย ยาหนู
อืม
กลัวแล้วลูก กลัวแล้วลูก อย่างเงี้ยครับ
ละเมอเป็นประโยคเลยอะ
แล้ว ตอนนี้ ครับผมละเมอเหมือนแบบฝัน เหมือน เหมือนเขาจะฝันเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ปุ้ยบอกว่า
อ๋อ ครับ
เราก็เขย่านะ เขย่าตัวปลุก พอปลุกเขาก็จะเหมือนแบบ ฮะ อะไรเหรอ มีอะไรเหรอ อย่างเงี้ย
ไม่รู้เรื่อง
ซึ่งเขาไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้เรื่องเลยครับ แล้วหลังจากที่อยู่มาได้สักพักหนึ่งเนี่ย อ่า ปุ้ยบอกว่าเขาเริ่มสัมผัสได้ตัวเองแล้ว ในระหว่างที่ถ้าส้มอ่ะไม่ละเมอ แต่เขาจะฝัน อ่า ปุ้ยจะฝัน ครับ ครั้งแรกที่ฝันคือฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องนอน ซึ่งไม่ใส่เสื้อผ้านะครับ คือเด็กประมาณอายุ สองสาม ขวบอะ
โอ้โฮ
ครับ
เออ
ก็ในฝันนะปุ้ยบอกว่าเด็กอะกะประมาณอายุได้เลย สองสาม ขวบ ผม ผมสั้นๆ
ครับ
ไม่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็เดินเข้า เดินเข้ามาในห้องนอนที่ปุ้ยกับส้มนอน
อืม
ครับ ในฝันว่าเด็กคนนี้เดินมาที่ปลายเท้า ปลายเท้าปุ้ยอะ ในระหว่างที่ปุ้ยอะกำลังนอนดูทีวีอยู่ เดิน เดินมาแล้วก็มาสะกิด ในฝันปุ้ยบอกว่าเห็นเด็กคนนี้เดินเข้ามาก็ตกใจ เอ้า หนูลูกใครลูก เข้ามาทำอะไร แล้วเด็กที่ในฝันเนี่ยก็บอกว่า คุณลุง คุณลุงเป็นใคร
อ้าว
คุณลุงเป็นเพื่อนแม่เหรอ
เออ เรียกลุงด้วยเออ
ครับ ใช่ครับ เรียกลุง บอกว่าคุณลุงเป็นใคร คุณลุงเป็นเพื่อนแม่ใช่ไหม
อืม
แล้วคุณลุงมาทำอะไรที่นี่
อืม
ครับ แล้วในฝัน ปุ้ยก็ตอบไปว่า ใช่ ลุง ลุงเป็น เป็นสามี สามีส้ม สามีเนี่ยแหละ เออ แล้วเด็กคนนั้นก็ทำหน้านิ่ง ในฝันนะครับ ทำหน้านิ่ง แล้วก็ตะคอกออกมา ไม่
อืม
หนูไม่อยากมีน้อง
อืม
ครับ แล้วปุ้ยอ่ะก็ตกใจสะดุ้งตื่นเลย
ครับ
สะดุ้งตื่นมาก็เอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียงครับ แล้ว แล้วปุ้ยเองก็ลุกขึ้นมานั่ง เฮ้ย ฝันอะไรไปเนี่ย ส่วนส้มอ่ะ ก็รู้สึกว่าปุ้ยเปิดไฟอะครับ ส้มก็จะบอกเป็นอะไรเหรอ บอก เออ ฝัน ฝันแปลกๆ เออ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ปุ้ยก็ได้ตอบส้มไปอย่างนั้นนะครับ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ เอ่อ เช้าขึ้นมาเนี่ย ปุ้ยเขาก็แต่งตัวไปทำงานใช่ไหมครับ ก่อนที่จะออกจากบ้านไปทำงานก็ได้บอกส้มว่า เออ เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเด็ก
สองสาม ขวบอะ
เห็นเด็ก เออ สองสามขวบ แล้วก็มา มาพูดแบบเนี้ย
อืม
ส่วนปุ้ย ไอ้ส่วนส้มอะครับ เขาก็บอก เออ คิดมากหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรือเปล่า แต่ปุ้ยบอกว่า เคยบอกเรื่องเนี้ย ว่าฝัน ว่าฝันเห็นเด็กเนี่ย ก่อนหน้าเนี้ย แต่ไม่ได้ถึงขั้นขนาดที่มาตะคอกใส่แบบเนี้ย กับส้มไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ส้มเหมือนแบบ ไม่ค่อยได้พูด ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเนี้ย คือบอกคงบอกว่าเหนื่อยอย่างเดียวเลย
อืม
ปุ้ยคงเหนื่อยจากงานนั่นแหละ อ่ะ แต่รอบเนี้ยคือเด็กมาตะคอกในฝันเลย
ครับ
เออ แล้วก็ ส้มกับปุ้ยก็เลยคุยกันจบแค่เช้านั้นก็ก็ต่างคนต่างไปทำงานนะครับ ทีนี้ ปุ้ยบอกว่า ในระหว่างที่ใช้ชีวิตกับส้มไปเนี่ยส้มก็ยังไม่เลิกละเมอก็ยังละเมอแบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ย แบบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง หรือบางอาทิตย์เว้นไป
อืม
บางอาทิตย์สองครั้งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สองสองวันต่ออาทิตย์อย่างเงี้ย ซึ่งปุ้ยก็เริ่มแปลกใจครับ พร้อมกับ เริ่มฝันเห็นเด็กคนนั้นถี่ขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ได้มาตะคอกนะ ไม่ไม่ได้มาตะคอกเหมือนวันครั้งที่สองคือจะฝันว่าเด็กคนเนี้ยวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านมั่ง
อืม
วิ่งเล่นอยู่ในรั้วบ้านบ้าง ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่
ครับ
วิ่งเล่นอย่างเงี้ยอ่าเสร็จปุ๊บปุ้ยก็ เอ๊ะมันแปลกๆเนาะ ปุ้ยอะก็เลยเหมือนโทรไปปรึกษาพ่อแม่ที่บ้านนะครับ อ่า แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกส้มนะคือโทรไปปรึกษาพ่อแม่ที่บ้านเพราะว่าพ่อแม่ของปุ้ยเขาก็แบบคนต่างจังหวัดนะเนาะ
ครับ
ก็คงจะให้คำปรึกษาอะไรแบบเรื่องแปลกๆอย่างนี้ได้บ้างแหละปุ้ยก็ตัดสินใจโทรไป ซึ่งแม่ ครั้งแรกแม่ได้รับฟังแล้วแม่ก็บอกเออแปลกนะ เออแปลกอยู่เอางี้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปไปถามพระอาจารย์ให้เนี่ยที่วัดเนี่ยแหละเออซึ่งปุ้ยบอกว่าเออใช่เพราะว่าที่บ้านนับถือพระอาจารย์วัดที่แถวบ้านเนี่ยเอออยู่องค์หนึ่งซึ่งไปกราบไหว้อยู่ประจำไปทำบุญด้วยกันอยู่ประจำ ปุ้ยก็ได้บอกแม่ว่าเอาแม่แม่เอางั้นฝากเช็คให้หน่อยเพราะว่าไม่กลับบ้านไม่ได้เลยทำงาน บอกอ่าได้ได้แต่นี้ แม่ของปุ้ยอะครับก็ได้เอาวันเดือนปีเกิดเอ่อของปุ้ยของปุ้ยน่ะไปให้พระอาจารย์ท่านดู นะครับ พระอาจารย์ท่านก็ได้ทำการแบบเหมือนแบบ นั่งสมาธิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้ถามลึกอะไรขนาดนั้นนะปุ้ยบอกว่าเหมือนพระอาจารย์เขาดูให้นั่นแหละ
อืม อืม
เออ ปุ้ยปุ้ยบอกว่าหลังจากนั้นแม่ก็โทรมาบอกว่า มันน่าจะ ไม่ได้มาจาก ความเหนื่อยล้ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆก็ลองให้ไปทำบุญดูเดี๋ยว
ครับ
ในตอนนี้พระอาจารย์ยังมองเห็นไม่ชัดเพราะว่า
อ๋อ
เหมือน เหมือนแบบว่าเขาอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
ครับ
เออเหมือนนั่งพระอาจารย์บอกนะว่า บางครั้งก็มองเห็นบางครั้งก็มองไม่เห็นเออเหมือนมันลางๆอ่าทีนี้
อา
ปุ้ยก็เลยบอกว่าอ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง ทำบุญใส่บาตรดูเนาะเผื่อบางทีแบบ อาจจะไม่เคยไม่ค่อยได้ทำบุญเลยพักนี้อ่ะปุ้ยก็เลยคิดแบบนั้นนะครับ
เบื้องต้นนะทำบุญก่อน
หลังจากนั้น
อืม
ปุ้ยก็โอเคไปไปทำบุญถวายสังฆทานนะครับทั้งๆที่ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะว่าต้นตอมาจากไหนอะไร เพียงแต่พระอาจารย์บอกแบบนี้ก่อนก็ให้ไปทำก่อนเบื้องต้น พอไปทำบุญหลังจากนั้นก็ไปแบบวันหยุดนะครับส้มกับปุ้ยอ่ะก็ไปทำบุญ ซึ่งปุ้ยพยายามเออ แบบ
อืม
หาสาเหตุถามก็คือปรึกษาเมียว่าเออมันเป็นได้ยังไงคือ
อืม
อยู่ๆก็ฝันแบบนี้ ในระหว่างที่ถามปุ้ยอะครับหลังจากที่กลับมาจากทำบุญแล้วอะเอ้ยในระหว่างที่ถามส้มหลังจากที่กลับมาทำบุญแล้วครับ อ่า ก็ปรึกษากันอีกที่บ้านแต่ส้มอะพยายามเหมือน เขาตอบคำไม่ตอบคำแล้วก็ เหมือนแบบ
นิ่งๆอ่ะ
ไม่มีความคิดเห็นเออเงียบๆอะครับไม่มีความคิดเห็นเลยก็ได้แต่บอกว่า
เออ
มันน่าจะเป็นแค่ความฝันน่ะเออเราอย่านี่เลยเราอย่าไปแบบ
ซีเรียส อืม
นี่เลย ไปใส่ใจหรืออะไรมากเลย งั้นก็นั่นแหละทำบุญแล้วก็แล้วเดี๋ยวคงจะดีขึ้นคงไม่ฝันล่ะ ทีนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ หลังจากที่ส้ม อ่าหลังจากที่ได้คุยกันแล้วทำอะไรเสร็จแล้วก็ออกทำงานกันตามปกติ วันนั้นน่ะ ส้ม มีประชุมแล้วปุ้ยเนี่ยเขาจะกลับบ้านมาก่อน นะครับ ก็ประมาณสองทุ่มยังไม่ดึกมากคือปุ้ยกลับมาถึงบ้านแล้วขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วกำลังจะ เปิดประตูรั้วเพื่อจะขับรถเข้าไปจอดนะครับ ซึ่งบ้านปุ้ยอ่ะเขาจะเป็นบ้านสองชั้นนะครับอ่ากึ่งปูนกึ่งไม้ เสร็จปุ๊บเป็นอ่าชั้นบนก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็มีผ้าม่านปิด
อืม
ซึ่งเป็นห้องนอนของทั้งสองคนนะครับที่หน้าต่างตรงกับประตูหน้าบ้านเลย
ครับ
เออแล้วตอนนี้ปุ้ยจอดรถเสร็จปุ๊บ ปุ้ยก็เปิดประตูรั้ว แล้วกำลังจะ มาเดินกลับมาที่รถ ในระหว่างที่เดินกลับมาที่รถนะครับเปิดประตูรถก็สายตาปุ้ยมองขึ้นไปตรง หน้าต่างบนห้องนอนตัวเองครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเห็นอะไรมันไหวๆอยู่ในห้อง ครับก็ พอมองขึ้นไปปุ๊บ
อ๋อ
ก็เห็นมีผ้าม่านแง้มอยู่หน่อยนึงแล้วมีใบหน้าเด็ก
เด็ก
ซึ่งมองมาจากข้างในครับ
อ๋อ
มองมาจากในห้องมองลงมาหาปุ้ย
ครับ
ครับ ซึ่งตอนนั้นปุ้ยก็ตกใจเฮ้ย แล้วก็เลยแบบว่าเพ่งตามองอีกทีนึงมันก็เหมือนแบบไม่มีอะไรละคือผ้าม่านปิดปกติ ไฟข้างบนก็มืดแต่มันมีแสงไฟจากไฟถนนสะท้อนกระจก ปุ้ยก็เฮ้ยตากวาดหรือเปล่า
ฝากอืม
ก็ ก็คิดว่าตากวาดนะครับแต่ลึกๆคือปุ้ยบอกว่าตอนนั้นที่เห็นขนลุกอยู่หน่อยนึงนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันไม่เคยเจออะไรเรื่องแบบนี้ไงไม่เคยมีเซนส์ไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้เลย ก็ขับรถเข้าไปจอดแล้วอย่างนั้นก็ ขึ้นไปอาบน้ำในระหว่างที่อาบน้ำเสร็จก็ ไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำครับก็มานั่งที่ปลายเตียงแล้วก็เปิดโทรทัศน์ดู เพื่อรอส้มกลับมาครับ ทีนี้ในระหว่างที่ดูโทรทัศน์อยู่อะครับ ประตูห้องน้ำที่ที่แง้มไว้อะครับ ไม่ได้ปิดสนิทนะแง้มไว้ คือประตูห้องน้ำเนี่ย มันจะอยู่ตรงอ่าทางถ้าเดินเข้าเปิดประตูห้องนอนมาเนี่ย
อืม
ประตูห้องน้ำจะอยู่ขวามือเลย
ไอ้จุกว่าครับ
ครับผม ทีนี้เสร็จปุ๊บสายหางตาของปุ้ยอ่ะเขาก็แบบเหมือนแบบมีอะไรไหวๆอยู่แถวแถวหน้าห้องน้ำอ่ะฮะแกแกก็เลยหันไปดู ปุ้ยก็เลยหันไปดู ในระหว่างที่หันไปดูครับ เหมือนมีมือเด็ก มันโผล่ออกมาจากขอบประตูหน่อยนึง แล้วก็ชักมือกลับเข้าไป
อ๋อ
พร้อมประตูอ่ะมันอ้าออกนิดนึงปื๊ดเหมือนมีคนแบบโยกประตูเล่นนะครับ
อืม
ฮะปุ้ยก็ตกใจเลย ในช่วงที่เห็นก็ตกใจเฮ้ยก็วางรีโมทโทรทัศน์นะครับ แล้วก็แบบกล้าๆกลัวๆแล้วก็เดินไปดู เฮ้ย ก็ปิดไฟก็ไม่มีอะไรนี่ แต่ประตูอ่ะ มันอ้าออกเยอะขึ้นเพราะปุ้ยบอกว่าจำได้เลยประตูอ่ะคือปิดไว้แง้มเหมือนกึ่งจะใกล้จะปิดแล้วล่ะ แต่นี่มันคือมันอ้าออก
ฟึบฟับ
แล้วอย่างนั้นก็เริ่มขนลุกแล้ว
อืม
ปุ้ยบอกเริ่มขนลุกแล้ว เออ ก็ปิดประตูเลย ปุ้ยบอกว่าปิดประตูห้องน้ำให้สนิทเลย แล้วก็เดินกลับมา แล้วก็มานั่งเปิดโทรทัศน์เสียงดังเลย แล้วหลังจากนั้น อ่า ส้มก็มา ปุ้ยก็เล่าให้ฟัง ส้มก็เลือกที่จะไม่ได้พูดอะไรอีกบอกคงจะตากวาดแหละ เออ หลังจากนั้นคืนนั้นแหละ ปุ้ยบอกว่าเป็นคืนที่ฝันและมาตะคอกอีกแล้ว เด็กคนนี้มาตะคอก เป็นรอบที่สอง ก็เดินมาบอกว่า ในฝันนะครับ ปุ้ยบอกว่าเด็กคนนี้เดินมา เหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้เดินมาตรงอ้อมเตียงมา แล้วมาอยู่ตรงหัวนอน
โอ้โฮ ใกล้เลย
ครับ ปุ้ย ปุ้ยบอกว่า ในฝันนะว่ากำลังนอนอยู่แล้วก็ตะแคงตัว ฝันว่าตัวเองนอนนี่แหละ แล้วก็ตะแคงตัวมา แล้วก็ลืมตาขึ้นมาข้าง เหมือนหันหลังให้แฟนนะครับ แล้วหันมาอีกฝั่งหนึ่งของเตียง ตะแคงมาอีกฝั่งหนึ่งของเตียง พอลืมตาขึ้นมาเจอเด็กคนเนี้ย ยืนอยู่ตรงหัวนอนเลย แล้วก็ในระหว่างที่ลืมตามาเด็กคนเนี้ยก้มหน้ามามอง แล้วก็ตะคอกอีก ไม่ให้มีน้อง
อ้อ
อ่าฮะ ไม่ให้มีน้อง ไม่อยากมีน้อง
อืม ครับ
ปุ้ยบอกว่าในฝันสะดุ้งตื่น แล้วปุ้ยก็สะดุ้งตื่นอีกทีหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วแบบปุ้ยบอกว่าอุ้ยขนลุกหมดเลยอ่ะ มารอบนี้คือมาใกล้แล้วอ่ะ คือบัชโงกแล้ว ทีนี้ก็ได้คุยกับปุ้ยอะครับ ถามปุ้ยเค้นถามว่าเออ มันเป็นอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย พยายามถามทุกอย่างคือมันเป็นอะไร เพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่เคยมีเซนส์แบบนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บส้มก็ปัดอีก คือปะส้มอ่ะไม่ได้พูดอะไรเลย หลังจากนั้น ปุ้ยเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วก็คือบอกแม่ว่าแม่เป็นอีกแล้วคือแบบเป็นอย่างเงี้ยไม่ไหวอ่ะคือ
หนัก
มันน่ากลัว
เออ
แม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงทีนี้เสร็จปุ๊บเอ่อพระอาจารย์ที่องค์เดิมครับท่านเดิมเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามสื่อสารเดี๋ยวก็จะหาวิธีช่วยให้อ่าเขาก็ได้ถามปุ้ยว่าเหตุการณ์คือมันเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยฝันแบบไหนเจอแบบไหนพระอาจารย์บอกขอให้ละเอียดเลย
อา
ปุ้ยก็เล่าให้ฟังแบบนี้เหมือนที่ผมเล่าเนี่ยครับ
ครับ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าน่าจะไม่ใช่ละเอางี้เดี๋ยวขอนั่งทางอะไรนะนั่งสมาธิดู
นั่งทำไมอะ
ไปไปมาก็ได้ได้คำตอบนะครับแล้วพระอาจารย์ตรงเนี้ยก็บอกกับแม่ปุ้ยอ่ะให้มาบอกปุ้ยว่าเขาอ่ะไม่ได้ปุ้ยน่ะไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วก็ไม่มีอะไรตามปุ้ยมาเขาน่าจะตามแม่เขามาครับ
อืม แม่ปุ้ย
ซึ่งพอปุ้ยรู้เรื่องเรื่องนี้ก็ได้แบบกลับมาหาส้มแล้วก็มาถามแบบถามสักไอ้นี่เลยนะครับถามแบบเราองค์ละเอียดเลยว่าคือมีอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรหรือเลี้ยงอะไรหรือเล่นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเล่นคุณใส่อะไรหรือเปล่าบอกกันได้จะได้ช่วยกันแก้ไขเออจะได้ช่วยกันแก้ไขจะได้ช่วยกันแบบเออว่าจะเอายังไงดี
อืม
ซึ่งส้มเองนะครับส้มอ่ะก็จนแบบเออก็มันถึงจุดที่จะไอ้นี่แล้วส้มเองเนี่ยก็ได้ได้เล่าให้ฟังนะครับซึ่งปุ้ยบอกว่ามีอะไรก็บอกก็เลยช่วยกันแก้ไขได้ส้มก็เหมือนอึกอักอึกอักก็เลยเล่าทั้งน้ำตาให้ฟังนะครับอ่าเล่าให้ปุ้ยฟังทั้งน้ำตาบอกว่าตอนที่เขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งพ่อแม่เขาก็ทำงานที่หนึ่งครับผมซึ่งเขาก็จะมีเจ้านายซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยพ่อแม่ของ
ส้ม
ส้มเนี่ยทำงานกับเจ้านายคนเนี้ย
ครับ
แล้วเจ้านายคนเนี้ยเป็นคนที่มีอิทธิพลแล้วก็มีตำแหน่งที่สูงกว่าเยอะ
อืม
ครับหลังจากนั้นส้มอ่ะเขาก็ได้ไปคบหากับลูกชายของเนี่ยแหละของผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ย
เจ้านายเนี่ยอือฮึ
เออ แล้วจนตั้งท้อง ตั้งท้องแล้วพ่อแม่ของทางฝ่ายชายอ่ะ
ศพ
เขาหาว่า ครอบครัวของส้มจะจับเขา
อ้าว
อ่าเหมือนแบบเหมือนจะจับเขาแบบว่าเขา เห็นว่ารวยอะไรเงี้ยจะจับเขาเหรออะไรเงี้ย ซึ่ง พ่อแม่ทางฝ่ายชายอะครับก็ ทำโดยการบีบ ว่า ต้องไปเอาเด็กออก เออต้องเอาไปเอาเด็กออกแล้วก็เดี๋ยวให้เงินก้อนหนึ่ง แลกกันถ้าเก็บเด็กไว้ เขาจะบีบให้พ่อแม่ของส้มเนี่ย ต้องออกจากงานเลยเขาบอกงี้
อืม
ให้เสียอนาคตจากงานเลย เออ บอกเอาเลือกเอา ซึ่ง พอทางพ่อแม่ของผู้ชายอ่ะเขาขู่มาแบบเนี้ยแล้วส้มอ่ะเขาก็สงสารพ่อแม่
ถูกต้อง
เขาก็เลยแบบว่ากลัวพ่อแม่แบบจะ จะต้องออกจากงาน
ตกงานอะเออ
อ่า
ต้องเอาพ่อเอาแม่ก่อนอยู่แล้ว
ส้มเลยจำใจใช่ครับส้มส้มเลยจำใจต้องไปทำแท้ง
อืม
แล้วก็ย้ายทั้งครอบครัวมาเลยมาอยู่ ที่ทำงานใหม่ที่จังหวัดที่ปุ้ยอยู่
ครับ
แล้วก็มาย้ายโอนมาเรียนที่มหาลัยนี้ด้วย ครับคือหนีจากตรงนั้นเลย
อืม
ครับ ซึ่งพอปุ้ยได้ฟังเหตุเหตุการณ์จากที่ส้มเล่าเนี่ยปุ้ยก็แบบเข้าใจก็เลยแล้วแล้วส้มก็ร้องไห้นะครับร้องไห้แบบเออ ร้องไห้จน หนักเลยอ่ะ แต่ปุ้ยบอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราช่วยแก้ไขได้อันนี้มันคือเรื่องอดีต รับได้ปุ้ยรับได้ไม่เป็นไร หลังจากนั้นก็ ปุ้ยเนี่ยก็ได้พาส้มอ่ะไปหาพ่อกับแม่ปุ้ยแล้วก็พาไปหาพระอาจารย์องค์นั้นอ่ะองค์ที่ท่านดูอ่ะ เออ ในระหว่างที่ที่ไปเพื่อจะไปหาพระอาจารย์ให้ช่วยว่าเออทำยังไงให้จะให้ ลูกอ่ะ เขาไปแบบ ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องมาตามไม่ต้องมาแบบ ให้ให้แบบมีห่วงอย่างเงี้ยอ่าพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าก็ทำได้อย่างเดียวก็คือว่า ทำบุญให้เขาไปเรื่อยๆ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไปเรื่อยๆเขาไม่ยอมไปไหนอ่ะ
อืม
เขา อยู่กับแม่ เนี่ยตอนในระหว่างที่มาเนี่ย เขาก็มา พระอาจารย์บอกเขาก็มาเขาก็ยืนอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
อืม ครับ
เออ ส่วน เขาจะไปตอนไหน อาตมา บอกไม่ได้ เพราะมันเป็นเวรกรรมที่ผูกกันไว้แล้ว
อ้อ
ครับพระอาจารย์ก็ได้บอกแบบนั้นนะครับ ก็ทำดีที่สุดนะทุกวันพระก็ทำบุญให้เขา เออถึงไม่มีเวลาทำก็ทำให้เขาทุกวันพระก็ได้เออ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้ชีวิตกันมาเรื่อยแล้วก็ ปุ้ยอ่ะก็บอกว่าก็ฝันอยู่อย่างเงี้ยคือทำอะไรไม่ได้เลย จนกระทั่งใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาจนปุ้ยตั้งท้องเอ้ยส้มส้มตั้งท้อง
สอง
ตั้งท้องได้สองเดือนนะครับ
อืม
แล้วส้มเดินลื่น เดินลื่นอ่าตกบันไดที่บ้านนั่นแหละบ้านที่อยู่อะครับ
อืม ครับ
อ่าจนตกเลือดตกเลือดนิดนึงแล้วก็ทีนี้ปุ้ยเนี่ยก็พาส้มไปโรงพยาบาลพาพาส้มไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บหมอบอกว่า เด็กในท้องไม่เป็นไรเออเด็กในท้องไม่เป็นไรคือเออคือคือไม่เป็นไรหรอกคือครรภ์ยังอยู่แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือตรวจเจอเชื้อมะเร็งปากมดลูก
อ้อ โอ้โฮ หนักเลย
ครับหนักเลยทีนี้หนักเลยครับปุ้ยบอกว่าเครียดมากเลยไม่รู้จะทำไงเลยอ่ะหมอก็มาบอกว่าพยายามมาพูดแบบอ้อมๆให้เราคือต้องทำใจนะต้องยุติการตั้งครรภ์ถ้าว่าถ้าไม่ยุติการตั้งครรภ์คือลูกก็จะมีอันตรายไปด้วย
อ้อ
อ่าฮะครับจะมีอันตรายไปด้วยซึ่งพอหมอบอกงี้ปุ้ยบอกก็ไม่รู้จะไปพูดกับส้มยังไงเลยคือแบบคิดต่างๆนะเพื่อจะไปปลอบประโลมส้มมาว่าหมอพูดมาอย่างนี้เพราะว่าหมอไม่ได้ไปบอกกับส้มโดยตรงครับเขาจะบอกกับสามีก็ปุ้ยก็บอกคือเสียใจแล้วก็ทั้งเสียใจทั้งเข้าใจด้วยว่าหมอบอกว่าถ้าเอาเด็กไว้ก็จะเด็กก็อันตรายแล้วก็แม่ก็จะได้รับอันตรายด้วยก็ต้องยุติการตั้งครรภ์ตามที่หมอบอกซึ่งส้มร้องไห้เสียใจหนักมากครับ
อือฮึ อืม ความหมาย อืม
หลังจากนั้นก็ไม่นานส้มก็เสียชีวิตครับ
เสียเพราะอะไร?
แล้วเสียเพราะโรคมะเร็งเนี่ยแหละครับมะเร็งปากมดลูก
มะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะ แล้ว แล้วแล้ว
ครับผมใช่ครับ
ก็คือก่อนที่ส้มจะเสียเนี่ย อย่างที่คุณหมอบอก แนะนำว่าให้เอาเด็กออกถูกไหม?
ครับ ครับยุติการตั้งครรภ์ครับ
ซึ่งถ้าไม่เอา อะฮะ ซึ่งถ้าไม่เอาเด็กออกเนี่ย อนาคตถ้าเด็กเกิดมาเนี่ย จะ อาจจะมีปัญหาอะไรต่าง ๆ เกิดขึ้นกับตัวเด็กแน่นอน
เชื้อ ครับผมใช่ครับครับ
อ๋อ แต่นี่คือหลังจากที่ตัดสินใจกันเรียบร้อย เอาเด็กออก
ครับ
ส้มเองก็ยังมาเสียชีวิตอีกเหรอครับ?
ครับผมใช่ครับ ครับผมก็เสียชีวิตอีกครับคือรักษาไม่หายคือส้ม
โอ้
มีสภาพจิตใจอ่าปุ้ยบอกว่าพอพอหลังจากที่ยุติการตั้งครรภ์อ่ะคือส้มเงียบเลยไม่พูดคือแล้วคนเป็นโรคมะเร็งอ่ะมันต้องมีกำลังใจใช่ไหมครับคือคนป่วยจะต้องสู้ก่อนอย่างแรก
ถูก อืม
แต่นี่คือส้มเลือกที่จะเงียบถามคำตอบคำแล้วก็ได้แต่ร้องไห้ในระหว่างที่รักษาก็ร้องไห้แล้วก็แบบ คือเสียใจ เออ คือปุ้ยบอกว่ารู้ซึ้งถึง เมียเลยอะว่าเมียเสียใจอะ เราก็ทำอะไรไม่ได้เว้ย แล้วหลังจากที่เสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ ปุ้ยน่ะ ตัดสินใจบวชให้ทั้งลูกทั้งเมียแล้วก็ลูกลูกเก่าของของเมีย ที่ทำแท้งก่อนหน้าเนี้ยเป็นเวลาหนึ่งพรรษาเลยอะ ครับนั่นแหละพอ หลังจากนั้นพอเขาสึกมานั่นแหละเขาก็ย้ายกลับมาเลยย้ายกลับมาผมถึงได้เจอเขาเนี่ยแหละเขาถึงได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ